เรียกขอตั้งกล้องหน่อย โอเค สวัสดีค่ะกับช่องแพรวฟิต Channel นะคะ ก็วันนี้ก็แพรวหยุดออกกำลังกายไป เกือบหลายวันมากเพราะว่าแพรวเนี่ยป่วยนะคะ ไม่สบายกับการที่แพรวออกกำลังกายหนักจนเกินไป คือ ออกกำลังกายหนักหมายความว่าแพรวอ่ะคือคลิปอะที่แพรวออกทุกวันทุกวันอะที่แพรวติดตามอยู่นะคะเป็นคลิปที่แบบกระโดดทั้งหมดเลย แล้วอะจะแล้วแบบว่าแพรวมันก็ แบบกระทบกับร่างกายและก็โรคของแพรวด้วยนะคะ แพรวก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ แต่ว่าแพรวก็เพิ่งมาออกกำลังกายในคลิปนี้แล้วก็วันนี้ด้วยนะคะ แพรวก็จะมาทำคลิปนี้ว่าออกกำลังกายกัน แต่คลิปนี้จะไม่มีกระโดดนะคะ เผื่อใครเป็นโรคเอ่อซึมเศร้าหรือแบบแบบว่า ออกกำลังกายแหละกระโดดไม่ได้เหมือนแพรวนะคะ แพรวออกกำลังกายกระโดดได้เลยเพราะว่าแพรวป่วยหนักมาก คือ ใจเต้นแรงหลับก็หลับไม่ได้เนี่ย ไม่ได้หลับเลยทุกคน แล้วก็แบบว่า คือแบบ ไม่ได้นอนหลับเลยนะคะทุกคน คือแบบได้กินยาพาราถึงได้หลับอะ แล้วก็ได้กิน เอ่อ ยาลมเอาถึงจะได้นอนหลับนะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาออกกำลังกายเบาๆกันนะคะ ซึ่งลดทุกส่วนของร่างกายในที่แบบไม่ต้องกระโดดไม่ต้องทำอะไรแบบคนจะมีโรคประจำตัวหรือไม่ได้แบบเป็นอะไรเลยนะคะ <laughs> นะคะก็จะมาออกกำลังกายกันโอเคค่ะท่าที่หนึ่งนะคะเราจะมา นี่ค่ะลดขาต้นสูงค่ะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะต่อไปเป็น ลดเอวบาร์ก็สูงนะคะ กด นะคะตามวิธีนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปนะคะ เป็น การ ก็ทำนี้นะคะเหมือนท่าที่แล้ว ได้นะคะสิบนาทีเหมือนเดิม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต่อไปลดหน้าท้องลดเอวด้านข้างนะคะทำแบบนี้ ห้า สี่ สอง หนึ่ง สองท่าสุดท้ายทุกคนถ้าแบบนี้ลดแขนนะคะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปท่าสุดท้ายนะ ให้ทุกคน ทำอย่างนี้ตรงขาขึ้น นะ นี่นะคะเน้นคือหน้าท้องแล้วก็ขาด้านในด้วยนะคะเริ่มค่ะอีกที สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อเราออกกำลังกายก่อนนะคะทุกคน ทำการยืดแขนก่อนนะคะ วันนี้ออกกำลังกายแบบอาจจะเบาๆนะคะเผื่อใครป่วยเหมือนกับแพรแพรออกกำลังกายมันคือแบบป่วยนะคะทุกคนเพราะว่าการออกกำลังกายของแพรมันหนักมากไม่ได้ออกกำลังกายเป็นมานานมากทุกคนนานมากเพิ่งได้มาออกกำลังกายนะคะทุกคนซึ่งแบบตอนนั้นแพรน้ำหนักลดมาหกสิบห้ากว่าซึ่งเนี่ยแพรน่าจะแบบ น่าจะแบบว่าขึ้นอะทุกคนน้ำหนักน่าจะขึ้นหลายๆโลเลยอะเหมือนได้มาลดใหม่นะคะทุกคนเพราะว่าแพรจะออกกำลังกายก็จริงแต่จะออกแบบว่าไม่หนักมากไม่กระโดดไม่อะไรเลยเผื่อแพรจะมีการป่วยอีกนะคะทุกคนต้องระวังกันเยอะนะออกกันบ้างไปขาข้างไปนี้โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปออกกำลังกายไม่กระโดดนะคะแพรก็ทำคลิปออกกำลังกายไม่กระโดดมาเกือบทุกอาทิตย์นะคะ ว่าคลิปแพรจะออกกำลังกายแบบเบาๆนะคะ ไม่กระโดดเลยนะคะฝากไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามจากแพรว Channel บ๊ายบาย